สวัสดีคนไทย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่คนไทย
ไทย
ไม่ใช่คนไทย
สวยเลยนะ
ครับ โอเค ไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ครับครับ ฝากมาให้เหรอครับอ๋อเดี๋ยวจะถือไปด้วย โอ้
กาแฟถุง
ทำไมอะครับ
น้ำท่วม
อ้าว ไม่รู้เลย
อุ้ย
ตกข่าวอ่ะ
โดนกล้อง
ผมรู้แต่เมืองไทยมีแต่ข่าวอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลย
น้ำท่วม
ฝากใคร
ข่าวแปลกๆข่าวแปลกๆนี่ไง เอ ฝากของ
ผมเอากระเป๋าขึ้นไปใบหนึ่ง ครับ ไม่ได้ทิ้งเอาไปวางไว้ดีๆ
รอแป๊บ
อีกถุงไหวไหมครับ
ได้
ของฝาก
พี่ได้ตลอดแหละ
โอ้
เท่าไหร่อ่ะ เอาฝาก
วางบนเลยใช่ป่ะ
ครับ
น้ำของลงเปล่า
ไม่รู้
เดินเยอะไง
นี่อ้วนขึ้นกว่าตอน แรก
ปรับตัวได้
ๆถอยรถแบบเก่งมากไม่ได้ถอยมา3 เดือน
อ่ะอันนี้ไป
ครับ3 เดือนเองแต่เก่งมากเลยขนาดขับทุกวันตูดยังบุบเลย เออค่ะเก่งนะ ได้ครับ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน สีผมสวยอ่ะที่เกาหลีทำได้ที่เดียวที่อื่นทำไม่ได้อ่ะต้องไปทำสีนี้ที่เกาหลีแน่ๆเลยอ่ะ
นะขอสีสวยสีสวย
รัวรัว
จองช่างไว้ได้
ได้ครับ
จองช่างไว้อ่ะไม่ทำ
ครับ
ถ่ายด้วยได้ไหมคะ
ถือให้
ไม่เจอกันนานไม่มีของกินดีๆมาตั้งนานแล้ว เวอร์มากกล้องไหน
กล้องไหนล่ะ
กล้องไหนก็ได้ค่ะ
กล้องพี่แมวแล้วกันเนาะ
เชื่อใจเหรอ
งั้นเปลี่ยน
น้องนุ้ยดีกว่าชัวร์ที่สุดขอบคุณมาก
เดี๋ยวมือครับ
จังเลย
ถ่ายดิ
ถ่ายดินานๆที
นาน
นานๆที
เจอกันที
ครับขอบคุณครับ
นานๆขอรูป
ครับ
บอกก็ได้
เราจองขากลับได้ไหม
โอเคค่ะ
ได้ค่ะกลับก็ได้ครับ
จอง
ไม่อยู่ถึงกลับ
แต่ตัวนี้ fresh กว่านะ
เอาเหรอ เฟซป่ะเฟซป่ะก็เอาเฟซก่อนสิ
เราก็
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตรงไหนตรงไหน มาไปถ่ายให้เอาไป
อะไรคะพี่กันนะ โอเคเอ้า
ครับ
ไหวไหมน้องแมวคะ
มันไม่มาหา
ไม่นานเลย
ทำเป็นงง
ทำเป็นงง
ได้ครับกล้องไหนครับ
ทำเป็นงง
พี่นุ้ยครับ
ทำเป็นงงมาหาใครวะ อย่า
อยากได้บ้าง
มาเลยครับ กล้องไหนครับ
กล้องไหน
มาดิ มาโอ้โห
เอาของ
ครับครับ อ๋อได้ได้
ไหนไหนก็ไหนไหนนะไหนไหนก็ไหนไหน
อ๋อมันสุกแล้วใช่ไหม
ทางนี้
ต้องรัวต้องรัว
ไปเดี๋ยวถ่ายให้เอา
โอเคครับ
หน้าสด
เอ๊ะ ผิด
แมวถือกล้องให้พี่เฉยๆได้ไหมจะให้นุ้ยถ่ายแต่ไม่พี่ถ่าย
โอ้ยเข้าไป
โอเคครับ
ครับ
ถือเฉยๆถือจับพี่กันนะโอเคพี่ค่ะ
โอเคครับ
โตมากเลย
ครับ
ประมาณ9 โมง
เดินไปด้วย
ประมาณสัก9 โมงแล้ว
โอเคครับ รับของขึ้นบ้าน
ไปของคุณบ้าน
โอ้คิดถึงบรรยากาศนี้ตั้งนานแล้ว
มันรู้ถึงได้เพราะว่าใส่ของยัดเข้าไปในนี้
ได้ครับ
น้องนัทเอากาแฟไหมนะคะ
ผมเอามอคค่าครับ มอคค่า มอคค่า
ร้านลง
เอาแบบใหม่ไหมล่ะเอาแบบ
ที่
มันมีอยู่อ่ะ
ฟูจิเขาปิดปรับปรุง เอาปิดเหรอ
ไม่ปิดค่ะไม่ปิด
อ๋อ
เอาแบบ
ขอบคุณครับดอกไม้หรือขนมครับทั้งคู่
แล้วเอาแบบใหม่ที่มันมาอยู่ตอนนี้ ที่มัน
เอาที่มีกาแฟครับ
โอเคไม่รอครับกลับเลย
ได้ครับ
น้องนะคะ
เที่ยงครึ่งครับผมออกเที่ยงครึ่งครับบ๊ายบายครับ
ป้าฟูจิไปปรุงแล้วไอ้แบงค์
ไทยพาณิชย์ปิดปะ ไทยพาณิชย์เมื่อเช้าไปมันยังไม่เปิดไงก็เลยไม่รู้มันปิดหรือเปล่า
แต่ยังไม่ปิดนะ
เฮ้ยกี่โมง10:10
รถข้างหลังนั้นออก ครับนะครับ ครับทุกคน ครับ เปิดท้ายครับ
เอาใครจะเอาของให้
มีอะไรรับไหม รับก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปครับขอบคุณครับ
ข้างหน้านะคะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
น้องนัทส่งของไปน้องนัทก่อนน้องนัทก่อนจะทราบว่าน้องนัทจะกลับนี่น้องนัทยังไม่ได้รับใช่ไหม
น่าจะยังส่งอะไรมานะครับ
เป็นโปรตีน
ได้แล้ว
ได้
แล้วครับได้แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พอดีไปรษณีย์เขาไปรับกระแตไงไม่ได้ส่งกระแต
โอ้โหเขาไม่รับเหรอ อ๋อได้
ป้าทิพย์ฝากความคิดถึง
ได้ครับได้ครับ
ป้าอีทฝากความคิดถึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ป้าอีทบอกว่าตอนนี้กำลังหัดเดิน
อ๋อ
ฝากความคิดถึงไว้ให้น้องนัทด้วย
อ๋อได้ครับฝาก
แล้วก็น้องเอ็มพัทลุง
ครับฝากขอบคุณนะครับน้องเอ็มก็พิมพ์มาตลอดในทวิตเตอร์ ครับ
น้องนัทตอบไปทีเขาสลบไป3 วัน
ครับ ครับขอบคุณครับ
อะไรน้องนัท
ให้ใครถ่ายให้ไหมล่ะ
ให้หน่อย
โอเคครับครับ
นัทกลับบ้าน
ขอบคุณครับ ไหม request อะไรครับ
ไม่
2 1โอเคครับยินดีครับ บ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้น้องนัทร้องกี่เพลงคะ
พรุ่งนี้ร้อง4 เพลงเอ้ยพรุ่งนี้4
4 เพลงแล้ววันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่ร้องครับวันอาทิตย์ทำอาหาร
ทำอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แจกให้ชิมหรือเปล่า
สวัสดีครับ
พยายามไป
แล้ว
ใช้ความพยายาม
มาเลยครับ
น้องนัทค่ะน้องนัทไปวันที่ AF11 น้องนัทไปมีใครไปบ้างคะ
นัทครับขอถ่ายอีกรูปหนึ่งทีได้ไหม ขอถ่ายรูปด้วยอีกทีนะคะรูปเมื่อกี้ไม่ค่อย
อะไรนะ ถ่ายไว้ก่อนไม่เป็นไรใช่ไหมตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ตอนพี่ถ่ายกับน้องมีใครถ่ายพี่มั้ยนอกจากน้องพี่
ไม่ทัน
โอเคขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีไลน์แล้ว
ครับ
ไปเร็วแมว
บ๊ายบายนะครับ
นัดพี่แมวด้วย
นัทพี่แมวอยาก
ไหนไหน นี่ครับ ไปแล้วนะครับ
น้องนัท
ขอบคุณครับออกทางนี้ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยววงตีก่อน
วน
แล้วเราจะไปอยู่มุมไหนตอนหลับจับมือยังไม่ได้จับมือต้องนัทเลยอ่ะ
โอ๊ยเขาจับกัน
นัทเขาจับนี่ ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อขึ้นเยอะเลยน้องนัทอ่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
อ๋องั้นเราเกาหลีกันฮะ เรากับเกาหลีกันได้ยอม
อ๋อแกะมาได้ไหม
พี่นัทขอ
ครับ
ระวัง
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เจอกันวันอาทิตย์นะลูก
พรุ่งนี้น้องร้องตั้ง4 เพลงไปสิป้า